ค่ะสำหรับข่าของเรานะคะ อายุแปดเดือนค่ะ เราก็สามารถแบ่งขุดได้แล้วค่ะ ปลูกครั้งเดียวคุ้มเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องขุดหมดกอค่ะ เขาก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆ ให้ผลผลิตของเราได้อีกสำหรับอันนี้เป็นข่าตาแดงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บูจะพามาปลูกข่านะคะ ข่าของเรามีหลายสายพันธุ์ค่ะ อันนี้จะเป็นข่าเหลืองนะคะ ตาของเขาแบบนี้ก็จะงอกค่ะ นี่จะเป็นข่าเล็ก ข่าที่ใส่แกงคั่ว หรือแกงเผ็ด ข่าเหลืองใส่ต้มยำ อร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยเราเลือกท่อนพันธุ์ลักษณะแบบนี้นะคะ เตรียมปุ๋ยหมักให้พร้อม วางลงหลุม ใช้ดินกลบค่ะ ผ่านไป ไม่เท่าไหร่ข่าของเราก็จะแตกหน่อขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ปลูกแบบนี้เป็นแถวเป็นแนวไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตาแดงๆแบบนี้นะคะ นี่ก็เริ่มแตกแล้วค่ะ เมื่อได้ฝนที่ดีเพิ่มด้วยปุ๋ยหมักก็จะได้ลำต้นที่ใหญ่ขึ้นนะคะ พร้อมที่จะขุดขายนะคะ ส่ง ค่ะ เป็นพืชสวนครัว ที่ใช้ได้หลายเมนูค่ะ นี่จะเป็นลักษณะข่าเล็กค่ะ ขึ้นตามธรรมชาติแต่แม่บูก็ปลูกนะคะ นี่ค่ะ กลบดินให้แน่น ใช้ปุ๋ยหมักขี้ไก่แกลบ เนี่ยค่ะ ผ่านไปก็จะแตกลักษณะแบบนี้ ซึ่งเรานำไปขายได้ ร่วมกับผักสวนครัวอื่นๆนะคะ ซึ่งแม่บูจะปลูกไว้หลายชนิดค่ะ เพื่อนๆที่สนใจปลูกข่า ปลูกง่ายค่ะ แม่บูมีพันธุ์ให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะปลูกไว้เป็นแถวเป็นแนว รวมกับขมิ้นก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พริกขมิ้น พืชสวนครัวปลูกได้ หลายชนิด นี่คือที่สวนที่แม่บูมาทำปลูกผักกันนะคะ จะมีที่พักส่วนตัวค่ะเป็นของหลาน มานั่งทานอาหารตอนเที่ยงค่ะ ติดกับลำคลองนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะเข้ามาเที่ยวที่นี่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ พักเที่ยงทานอาหารกลางวัน หลังจากปลูกข่าเหลืองเสร็จ มานั่งทานอาหารกันเลยค่ะ อาหารบ้านๆ ปลาต้มส้ม